10 หาง 10 หางวันนี้ ดู
ใหญ่ทั้งนั้น
โอ้แม่เป่งมึงแม่เป่งมัน
ตัวนี้หนักจักหน่อย
นะครับมื้อนี้มาลงป่านาดินนะครับกำลังเล่นเหยื่อแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้สายวาบทีนึงแล้วนะครับ ว่ามันจะกดขั้นนะครับเมื่อกี้นี้ปรากฏนะครับ เอาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ลงไปแล้วหนึ่งขั้น มาแล้วตัวแรกตัวแรก ตัวแรกนะครับ นี่มาแล้วนะครับมือนี่ ตักอยู่อ่ะ นี่ครับเสียเพิ่นเจ้าของเงียนะครับ อัดไปแล้ว ใช่ล่ะลงไปทางใดล่ะ
นี่ดาบิดโน่นี่เอาต้องไปตักเอาค่อยชัดเจน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
2 นาทีเดี๋ยวดาบิด
อึ๊บ มาแล้วครับตัวแรก <laughs> เงาเลย ไปแล้วครับนะผลงาน
ตัวแรก
ผลงานเสียแอดครับเมื่อนี้ไม่แรกลงบ่พอ2 นาทีครับ จัดไปครับไม้รับ เด็ดครับ ใครอยากมากก็ติดต่อมาได้ครับ เอามันๆครับ
ลากเลย โอ้ของแค่ของแค่
เจ็บเท่าครับ ก้อนออกปากนะ มันแบบ
โอ้3 โลกว่า4 โลอยู่ ฮะ
เกาะนอกปากอย่างนี้
มันหมานล่ะคนมันหมานเนาะ
ว่ามันขั้นนั้นกดก่อนขั้นนี้กดก่อน ขั้นลงที่หลังกดก่อนเฮ้ย
เนี่ยยกขึ้นเบ้างด้วย โอ้ได้การเยอะ <laughs> ชึบ
อ้าวสวย
สวยสวยสวย
ๆสวยๆ
<laughs> ดูกล้องหน่อย
แก้ว เดี๋ยวไปแอดครับ
โอ้ โหเรียกหากันเล่นดาบิด
เดินหากันบ่ ใส่นี้ลากขึ้นครับ
ลากขึ้นวะนะ
ลาก โอ้ยพูดตักไห้
เอาลืมเบิง
<laughs>
เอาไหม
มาแล้วอ๋อ
เอาทิ้งล่องเบ็ด ปึ๊บ
ขนาดใส่บดปันไดได้เลย
เบิดพลังนะท่าน นักตกปลาเบิดพลัง โอ้ปลาดาปิดไหม ติการเลย
แม่ใครแม่ใคร
ไปขึ้นไปเลย
ท่านว่า เขาจัดการกันเด้อ
ไป เข้าไป โอ
ทางไหนล่ะยังสิ้บ่หมื่น แต่หมื่นแท้ ไป
เฮ้ยเราตักหักนะ
จับที่อยู่ จับความเดียวเพิ่นอยู่ โอ้ ทุลักทุเลดีว่ะ คือหัวเจ้าตีก็ดังปูปู
ถือหัวโคตรดีเหลียว
นั่นแหละ
นี่ตำรวจเกตไปแต่ว่าเอื้อนมาตักปลาให้แน่นี่
ตักจนตัวแตกแล้ว
ร่วมแล้วก็10 ตัวพอดีมั้ยนี่ เบ็ด3 คันผมคันหนึ่ง ดาบิด2 คัน
สมอยาก
ดาบิดว่าอยากกิน ปลาตาตั้มไปลวกจิ้มลวกจิ้มลวกจุ่มจิ้มจุ่ม
ลวกจิ้มลวกจิ้ม จิ้มจุ่มจุ่มจิ้มโอ้บอแมนจิ้มจุ่ม
<laughs> ไป10 ตัวพ่อมื่อนี่คนของกลับ โอเค
ซองหาบครับ สดๆครับ
ยังเหลืออีกเลยครับ ยังเหลือต้องแบกอีกอยู่เนี่ย เอาขึ้นมาเลยรถละสี่เหลืออยู่ข้างล่างอีกหก เอาพอดีนะครับเป็นคนขนป่าซอย
มาแล้วครับขึ้นนี่นะครับ นี่ครับเสียเป็นเจ้าของร้านครับ เจ้าของเงียกำลังล่างครับ นี่นะครับมือนี่ประมาณเท่าไหร่ปะ10หางบ่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 หางครับ 10 หาง นี่ ผลงานเหยื่อตกสวาย ตกบิ๊กไว้ลั่นป่าใหญ่ครับ คุณ เจ้าของแบรนด์ครับล่างเอง <laughs>
เบ็ดขั้นเดียวได้นี่
เบ็ดขั้นเดียวเลยครับนี่เพิ่นลง เบ็ดขั้นเดียวเท่าไหร่ก็7บ่
เจ็ด
ผู้เบ็ดสองขั้นได้3ครับหลุดไป3
ที่ข้านเอาเป็นไรยานเมอย
เท่านี้ละ
ที่ข้านเอาเบ็ดเป็นไรขั้นนะยานเมอยเราไปขั้นเดียว
โอ้10หางครับ10หาง ตัวได้ห่วงวะ อุกเลย10หาง10หางวันนี้ ดู
ไปทางนั้น
โอ้แม่เป่งมึงแม่เป่งมัน
ตัวนี้หนักจักหน่อย เดี๋ยว ยังไง เอาขวดไปเลยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้
นี่นะครับ ตก สวายกันนะครับสองคนครับสองคนมือนี่ เสิร์ฟมาสั่น
แค่ไปทดสอบ
ทดสอบครับทดสอบ แต่ว่าปากเขาจัดทนายเขาดีทนายเลยมือนี่ เขาปลา10กว่าตัวครับหลุดไป1 2 3หลุดไป3วัดบ่ถึกตัวหนึ่งครับ ก็ได้มา10หางกันนะครับหมานอยู่นะครับมือนี้ ใส่สวยๆเลยเบิ่งครับ แม่ไข่แม่ไข่ แม่เป่ง
ลงเบ็ด6 โมงเก็บเบ็ด4 ทุ่มครึ่ง
ลงเบ็ดก็เริ่มตีกัน เข้าไม้6 โมงนะครับเก็บ4 ทุ่มครึ่งนะครับเก็บเบ็ดกลับมานะครับ10หางครับมือนี้
แม่หลัง